15 วันยังผมยังจำไม่ได้ครบแล้วก็ บังคับใช้ตามประกาศเนี่ย
คือต้องรอราชกิจจาประกาศ
ใช่ใช่ใช่ครบ15 วัน
ก่อนปีใหม่ไหมครับ
ก่อนครับก่อน
ท่านรองช่วยเน้นย้ำหน่อยคนเข้าใจผิดว่ามันขายได้ทุกร้านเลยจริงไหมหรือเฉพาะร้านที่มันจดสถานประกอบการนะครับอาจารย์
หลักก็คือ ช่วงฟันหลอใช่ไหม จากบ่ายสองเนี่ยก็ขายได้ตาม ปกติที่ มีสิทธิ์ได้ขายอ่ะ
ครับ
นะครับส่วนดื่มก็ตี 1ถึงตี 2
แล้วร้านนี้ก็คือได้เฉพาะที่จดสถานประกอบการว่าหรือร้านทั่วไป
ช่วงไหนช่วง
ช่วงตั้งแต่บ่าย
บ่ายสองก็ขายได้ปกติที่เขาจดขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์
คือทุกคนต้อง
ใช่
ทะเบียนนะไม่ใช่ว่าแบบใครไม่จดก็มาขาย
ใช่ อ๋อใครมาวางขายทั่วไปมันก็ไม่ได้
ร้านชำที่ร้านชำอะไรอย่างเงี้ยค่ะร้านของชำ
นะครับ
เอออย่างเงี้ยขายไม่ได้
ร้านชำคุณต้องจดขายแอลกอฮอล์ตามระเบียบของ
คนที่เข้าใจผิดนะตลอด
กระทรวงสาธารณสุข โอ้ไม่ใช่เปิดขายเสรี ก็ใครร้านไหนที่เขาจดทะเบียนขาย เครื่องดื่มแอลกอฮอล์เขาก็จะติดป้ายไว้นะครับ
ท่านรองคะเห็นบอร์ดของคณะกรรมการควบคุมค่ะบอกว่าจะใช้ได้ประกาศบังคับใช้เนี่ยคือวันที่
นะ
4 ธันวาคม
ไม่น่าใช่เพราะว่า รับฟังความคิดเห็น15 วันก็ สามารถประกาศในราชกิจจานุเบกษาก็ใช้มีผล
ความเห็นที่เขาเห็นด้วย
ถ้าไปหลังสี่มันจะฉลองปีใหม่ยังไง ใช่ไหม ไหน ก็ต้อง ผมจำวันไม่ได้ว่าวันที่ รับฟังความคิดเห็น15 วันครบวันไหน20ก็จะเป็นเรื่องดำเนินการ ตามขั้นตอนที่จะประกาศนะ
ผู้ประกอบการเขาสบายใจได้ใช่ไหม
สบายใจสบายใจเถอะจะร้องปีใหม่น้ำก็หยุดท่วมแล้วเนี่ยก็จะร้องปีใหม่ ก็เตรียมการเฉพาะที่จังหวัดที่เขาน้ำท่วมเขาก็จะได้ เคลียร์เรื่องปีใหม่เขาโดยเฉพาะหาดใหญ่ นะครับเพราะมันเป็นเมืองท่องเที่ยวนะครับเราก็เร่ง ไปเคลียร์ตลอดทุกฝ่ายนะครับ